ปล่อยเลยเฮ้อเพื่อนเอ๋ยทำไงทำไงดี จัดงานใหญ่โต มัวแต่คุยโว ลืมหาเครื่องปั่นไฟ เราเตือนแล้ว เครื่องปั่นต้องที่วิชัย เครื่องไฟต้องที่วิชัย วิชัยวิชัยกระแสไฟ
วิชัยกระแสไฟฟ้ากุยบุรี บริการเครื่องปั่นไฟขยายเสียง และแสงสีเสียงที่ทันสมัย ตามงานพิธีต่างๆ เช่นงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ งานวัดงานประจำปี งานเล็กถึงงานใหญ่ด้วยเครื่องปั่นไฟระบบเก็บเสียง ราชาแห่งระบบไฟหมุน ระบบไฟคอมพิวเตอร์ที่สวยงามและทันสมัยแห่งยุคพร้อมมีเครื่องปั่นไฟให้เช่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลถึง สองร้อยหกสิบ กิโล ราคาเป็นกันเอง โดยทีมงานสนอโปรดักชั่นควบคุมกระแสไฟโดยวิชัยตรงสิริติดต่อได้ที่วิชัยกระแสไฟฟ้ากุยบุรี ตรงข้ามสถานีตำรวจกุยบุรี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ บริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมมีงานครั้งใดต้องไฟฟ้าประดับนึกถึงวิชัยกระแสไฟ และสนอภาพยนตร์ยนต์
ปล่อยเลย